สวัสดีคนเล่น ANIME Vanguards ทุกคนนะครับ แล้ววันนี้ก็คลิปนี้จะมาดู sneak กันเหมือนเดิมนะครับ ก็คือรอบนี้จะเป็นตัวละคร มั้ง มันคือตัวละครอะเนาะผมกดดูไปแล้วมันคือตัวละครที่เราจะได้รู้นะครับว่า ในอัปเดตหน้าจะมีตัวอะไรบ้างเนาะซึ่งจริงๆเราก็ดูไปแล้วตัวแรกก็คือกริฟฟิธเนาะ แต่ก็จะมีตัวละครเพิ่มมาอีก2ตัวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวอะไรเขาเพิ่งแท็กตอนประมาณตี 5นะ อันนี้คือตอนกำลังจะ8 โมงนะครับผมก็ตามนี้เดี๋ยวมาดูกันนี่ จริงๆก็ไม่ได้อะไรมากนะ ก็จะเป็นตัวละครแล้วก็ map ที่เราจะได้เล่นเนาะอันนี้น่าจะเป็น map ธรรมดาที่เราจะได้เล่นนั่นเอง นี่ตัวแรก นะครับ เป็นกัต ตัวนี้ผมจำชื่อไม่ได้ว่าชื่ออะไร แต่น่าจะเป็นตัวศัตรูตัวแรกวะที่เหมือนผมมาในเรื่อง อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ผมจำไม่ได้นะครับผม แต่ก็เท่าที่ดูนะครับ map เป็น map หิมะที่ทางมันก็ จะเรียกว่ากว้างไหมก็ไม่เชิงอันนี้คือจุดเริ่มต้นเนาะ ไหลวนแล้วก็วนมาตรงนี้ แล้วก็จบตรงนี้เลย แล้วก็ตัวละครอย่างกัต ที่เพิ่มเข้ามาเนาะ ซึ่ง อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามัน กด skill เปลี่ยนร่างหรืออะไรหรือเปล่า หรือแค่ passive มันเด้ง แล้วมันก็สามารถ ตีได้แบบ เร็วแบบ100%ก็คือเหมือนตี0วิเหรอ ไม่น่าใช่นะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ passive คือมันเด้งให้เลยว่า ตีเร็วขึ้น100%ก็คือถ้าจะศูนย์ป่ะ ประมาณนั้นนะครับ ในร่างนี้ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือ ผมจำชื่อไม่ได้แล้วมันชื่ออะไร ที่เขาเดียวตัวเนี้ย แล้วก็มีกิฟีส ที่ น่าจะเป็นร่างปกติที่ยังไม่กด sacrifice เนอะ ที่ยังแบบไม่ได้กด ulti หรืออาจจะมี ให้เลือกโหมดก็ได้เนอะอย่างที่แบบหลายๆเกมที่เราเคยเห็นเนอะอย่างแบบร่างเป็นชุดเกราะเท่ๆแบบคนดีอะไรเงี้ยหรือเป็นร่างที่แบบ เป็นร่างแบทแมนไปแล้วประมาณนั้นเนอะอันนี้คือคร่าวๆสำหรับอัปเดตนี้เนาะ ไอ้ leak นี้นะครับ ก็จริงๆก็มีแค่นี้เลยนะ อันก่อนก็จะเป็น อ้าวมีอันนี้ด้วย อันเนี้ยน่าจะเป็นFamiliar ใหม่ น่าจะนะ แล้วก็อันเก่าก็จะเป็นตัวของกิฟีที่นั่งคุกเข่าแล้วก็ skill เนาะประมาณนั้นณตอนนี้ก็ยังมีแค่นี้นะครับผม อันนี้ผมตื่นขึ้นมาแล้วก็เห็นก็เลยถ่ายเก็บไว้เลยนะครับผม ก็จะสั้นๆประมาณนี้แล้วกันนะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย